เอาละครับทุกคนสวัสดีพี่น้องชาว ROX แล้วก็ชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม RagnarokX nextgeneration นะครับผม นี่วันนี้พี่มาเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับผมมาทำคลิปเปลี่ยนคลาสนะครับผมพอเรา job นะครับผม job ก็คือข้างล่างนี้เนาะ job 40พอเรา job 49 นะครับ มันก็จะขึ้น quest มาให้ผมเนี่ย job 49 เห็นไหม job เป็นอะไรเอาไว้ที่เอาไว้ up skill นะครับผมทุกคน job 49 เนาะ พี่ก็เก็บ job ไว้ up ตอนเปลี่ยน class job 49ปุ๊บ quest นี้จะขึ้นมาเลยครับ quest นี้ฮะ เนี่ย quest นี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาจะให้เราไปคุยนะฮะ มาที่เมืองพอนเทล่าไอ้เมืองซุดนะครับผมเมืองอิซุด เส้นทางใหม่คลาส2พูดคุยกับยาดี เส้นทางใหม่คลาส2ที่ต้องทำจิตใจตัวเองให้ซื่อตรงและผลงานที่ออกมาก็จะดีมาก มันต้องเป็นการทดสอบนะครับผมเป็นการเปลี่ยน ทดสอบเปลี่ยนคลาสนะครับผม ไม่ได้เจอกันตั้งนานเจ้ากลายเป็น swordman ที่ยอดเยี่ยมหนึ่งแล้ว ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องในฐานะ เจ้าจะได้รับ สลับเป็น อะไรเนี่ย เป็น Knight แล้วก็เป็น Rox Knight นะครับผมลูส Knight แต่ความหวัง ปุ๊บ ไปครับผมไปทำ quest กัน quest Knight นี่ก็ตามในเรื่องเลยนะครับกด auto เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะเปลี่ยน quest เป็นเปลี่ยนคลาสเป็น Knight ยังไงนะครับเป็นคลาส2นะครับทุกคน ไปเลย เอาละครับตอนนี้ job 50 แล้วนะทุกคนวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนคลาสเป็น Knight กันนะครับผม ไป ผู้รับใช้เทพเจ้าโอดิน จะไม่กลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น นะครับ มาคุยกับคนนี้นี่ กองกำลัง โรโยไนท์ยินดีต้อนรับ การกำลังเจ้า ปึ๊บ quest เปลี่ยนคลาส ดีมากอย่ามัวโอเอไปกันเลย ไม่ต้องตื่นเต้นนะ ไปเปลี่ยนคลาสกันครับผมเข้าไปข้างในนี้ ที่เมืองพอนเทรานะครับทดสอบคลาสนะครับผม ทำไมเลือดน้อยจัง เฮ้ยรู้สึกว่าทำไมเรา มันคืออะไรทุกคนมันทำไมเป็น Knight หอก <laughs> ทำไมไม่ให้เราเป็น Knight หอกอะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าเลือดเยอะมากอะ มันไม่ให้เราเติมเลือด เป็น Knight หอก Knight หอกก็แรงดีเหมือนกันนะเนี่ยหู 6,000 damage โคตรแรงอะทุกคน คือหอกมันโจมตีฮีโร่ขนาดใหญ่โหดไง กูโจมตีทีละหนึ่ง ปึ๊บทุบ โหหอกแรงมากทุกคนหูดูดิ 4,000 ปุ๊บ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  หรือจะเล่นสายหอกดีวะเนี่ยพี่จะเล่นสายขี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นสายหอกดีหรือเปล่า ขุดม้า Nightmare เจอ Nightmare ทุกคน นี่คือ Nightmare ใช่ไหม อีกเท่าไหร่เนี่ย105 วิอุ้ยเจอบอสโห Polling Devil Polling Devil โอ้โหซิงมิง stun ด้วยทุกคน เกิน โอ้โห เดี๋ยวก่อน spear อ๋อมันมี spear แบบพุ่งได้นะทุกคน มี skill spear เอาไปกินปักปักโอ้โหมัน stun ทุกคน แต่ว่าตีเบาอยู่นะโอเคอยู่ จิ้มเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย victory ทดสอบการเปลี่ยนคลาส เคลียร์ภายใน1นาที42 วิ ออกมานะครับ ก็ให้เราออกมาเคลียร์ map เมื่อกี้แล้วก็ไปคุยกับคนนี้เหมือนเดิม ปุ๊บ คลาสเปลี่ยนให้ไปทำอะไรเอ่ยให้ไปหาของนะครับผม ให้ไปตีในน่าจะตีในเหมืองนะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะก็เราให้เรามาหาของในเหมือง10ชิ้นนะครับก็มาหากับตัวนี้ไอตัว คนขุดเหมืองนี่นะ10ชิ้น เดี๋ยวดูนะครับว่าคนขุดเหมืองเนี่ย ได้ XP ดีหรือเปล่านะฮะ XP จะขึ้นเด้งขึ้นมาให้ดูนะครับXP ก็ดีพอสมควรนะฮะ ได้5ชิ้นแล้วนะครับผม โอเค ก็ไม่น่ายากโอ้โห skill พี่ชอบ skill หมู่ของ Knight มากนะแรงมากนะทุกคน Magnum Blade อ่ะปักปักแบบเข้ามากนะทุกคนแล้วเปลี่ยนธาตุตัวเองให้มันเป็นธาตุไฟด้วยไง <coughs> อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียวจะเปลี่ยนเป็น Knight แล้วโอ้โหไป รีบไปครับผมรีบไป หลังจากนั้นก็ให้กลับมาคุยที่พอนเทล่าแล้วก็ขับมาคุยที่ซุ้มโปปิโกของ Knight นะครับผม เนื้อผ้าที่ใช้ชุบสำหรับเปลี่ยนคลาสนะครับผมซื้อเนื้อผ้ามา ปุ๊บ เขาก็ให้ซื้อผ้ามานะครับผมแล้วทำไงต่อ อ่ะก็ซื้อผ้าแล้ว แล้วไง ซื้อแล้วนี่ไง ชุดเปลี่ยนคลาส Knight ซื้อแคสไฟ10 ชุด10 ชุดทุกคน <coughs> เมื่อกี้ซื้อไป2ชุดก็ซื้อเพิ่มอีก8ชุด โอเคปะ ไปเปลี่ยนคลาสกันครับผมเข้าไปข้างใน ปกป้องสันติภาพของเมืองหลวงที่สำคัญยิ่งกว่า ส่งมอบนะครับผม ปึ๊บ โอ้ ส่งมอบ ชุดนะครับผมปกป้องสันติภาพ ปึ้ง ทำอะไรอีก วัสดุพร้อมแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้าย นั่นคือไปยังสถานที่เริ่ม ต้นผจญภัยของเจ้าใช่แล้ว ข้าหมายถึง คาเนเตอร์อารี ปึ๊บ เราต้องไปเมืองที่คิดว่า เขาให้ไปแล้วก็แบบเหมือนไปเปลี่ยนอาชีพนะครับผมว้าไปเลย วู้ฮู้ เรานี่ครับนี่คือเมืองของเราเองนะครับเมืองที่สามารถเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพ Knight คือเป็นเมืองของ sword นั่นเองนะฮะเป็นเมืองของ นักดาบนั่นเองนะฮะต้องมาเปลี่ยนคลาสที่นี่นะครับ ไปไปไปวู้ฮู้จะได้เปลี่ยนคลาสแล้วทุกคน เล่นมา5วันนะครับ ถือว่า <coughs> เร็วมากๆนะ5วันเปลี่ยนคลาสได้เลย เอาล่ะเขาก็วิ่งมาถึงที่เมืองไอซุดแล้วนะครับมาถึงรูปปั้นเทพีเสรีภาพนะครับผมคุยกับพ่อมดฮิฮินักผจญภัยมาเจอกันตั้งนาน ข้าจะให้เจ้าข้าก็ได้ข้าจะ ให้เจ้าเป็นสวอต อะไร <coughs> แล้วก็เป็นในเรื่องนะครับทุกคนส่งคลาสส่งผ้ามา ปึ๊บ อีก3 เมตรส่งมอบให้ ทำการเปลี่ยนคลาส ข้ามองเห็นว่าความเป็นไปได้ในการกิจการก้าว เปลี่ยนคลาส ปุ๊บ นี่ครับผมทุกคนพ่อมดทำการร่ายอีกแล้วนะครับผมเหมือนตอนเราเปลี่ยนคลาสเป็นสวอตเนี่ย มีเกียรติมากทุกคน เปลี่ยนคลาสให้ข้าเถอะ เจ้า พ่อมดขาว เทพธิดาแห่งวิกตอรี่อยู่ตรงหน้าเจ้า พิสูจน์สมบัติที่ใจ เขาก็จะไล่ มนต์หรือเวทอะไรนี่นะฮะ ดูเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ นี่คือเทพีนะครับ บุ๊บ มาแล้วสิ่งสถิต อยู่ที่ข้า เจ้าจงเปลี่ยนคลาสให้ข้าเดี๋ยวนี้ จงสดับฟังด้วยเสียงคุณธรรมในใจเถิด นั่นคือคำชี้แจงของเทพธิดา เอ้ยเช่ เปลี่ยนคลาสแล้วครับทุกคน ว้าว เปลี่ยนคลาสแล้วทำไมชุดแปลกๆ ฮะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนคลาสแล้วเหรอ What the fuck man ใช่เหรอ ทำไมชุดมันไม่เหมือน <laughs> เปลี่ยนคลาสแน่ใจนะ <laughs> สัตว์ขี่คู่หูสำรวจ สัตว์ขี่ เดี๋ยวดูเป็น skin ก่อนนะครับ skill skill มาแล้วทุกคนนี่ skill ใหม่มาแล้ว พอเราเปลี่ยนคลาสนะครับผม skill ใหม่ก็มาเลย นะครับ skill ชุดใหม่ มีหอกนะครับผมมีหอกมีสายดาบ นะครับ ถ้าเราอยากขี่นก เราก็ต้องอัพนกนะครับนี่อัพนก <coughs> ถึงจะขี่นกได้นะ พี่อยากขี่นกครับ <laughs> ขี่นกมันไวขึ้นนะทุกคนแต่ว่า status skill ในการอัพน่าจะยังไม่มี ไหมขณะที่ขี่ก็จะสู้ต่อสู้จะเพิ่ม P attack 8.5% บวกเด็กให้ด้วย คือขี่นกยังไงก็ดีครับ อัพขี่นกเลยดีกว่ามั้งนี่ เช่าสัตว์ขี่ 20,000 โอ้ very good เช่าดีไหมเนี่ย ยังไม่มี คือยังไม่มี skin อ่ะ อ้าว เช่าแล้วทุกคน อ้าว เปลี่ยนสีได้ด้วย สีแดง ไอเทมไม่เพียงพอ โอ้ very good โกปิโกะนะครับ ความเร็วในการวิ่ง 4 เอ้า ก็วิ่งเท่าเดิมนี่ <laughs> ขี่ไม่ได้ เอ้ากำลังขี่ เอ้า ขี่แล้วนี่ทุกคนนี่ อ้าว ขี่แล้วนี่ very good ได้แล้วทุกคน ได้ขี่แล้ว โอ้โห อย่างเท่ เท่จัด ถ้าเปลี่ยนสีทำไงอะ อ๋อเราต้องมีของนะ ต้องมีของในการเปลี่ยนสีก็คือ เดี๋ยวพี่มีอยู่นะครับตอนนี้ สีแดงสีแดง สีอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน สีออกชมพูชมพู โอเคเปลี่ยนสีแล้วนะครับทุกคน โอ้ยแจ่มมาก แจ่มมากๆนะเป็น Knight กันแล้วนะครับ ว้าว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 เดี๋ยวเปลี่ยนสีกันนะทุกคน อันนี้พี่ทำ quest มานะครับ quest ของ map น่าจะเป็นตัวนี้ ปึ๊บ มาไปเปลี่ยนสีนกกัน ปึ๊บ นี่นะครับเปลี่ยนแล้วยอมสำเร็จ เฮ้ยไก่สีแดงอย่างเท่ไม่เหมือนใครด้วย <laughs> โอเคน่าจะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับผม นี่นะครับการเปลี่ยนคลาส Knight นะครับผมก็เป็น Knight แล้วนะครับ อย่างเท่ครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อไปล่าบอสกันนะครับโอเคแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมไป วู้ฮู้